ทนายตั้มถึงศาลจังหวัดมุกดาหารเตรียมเอกสารพร้อมประกันตัวลุงพลวันนี้ 4 มิถุนายน 64 เวลาประมาณ 9:20 น.นายษิทรา เบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเดินทางมาถึงศาลจังหวัดมุกดาหารพร้อมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าวันนี้เตรียมเอกสารทุกอย่างมาพร้อมถ้าเจ้าหน้าที่ยื่นเรื่องฝากขังลุงพลและมีเลขคดีแล้วตนก็จะยื่นขอประกันตัวทันทีไม่ขอพูดว่ามั่นใจแต่ขอใช้คำว่าเตรียมตัวมาพร้อมดีกว่าเมื่อยื่นขอประกันตัวลุงพลไปก็คงต้องรอว่าศาลท่านจะพิจารณาว่าอย่างไรสำหรับประเด็นในการยื่นขอประกันตัวลุงพลนั้นทนายตั้มกล่าวว่าที่ผ่านมาลุงพลไม่ได้มีพฤติการหลบหนีให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมาโดยตลอดตัวลุงพลเองก็มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งชัดเจนซึ่งมียูทูบเบอร์ถ่ายลุงพลอยู่ทุกวันว่าลุงพลไม่ได้ไปไหนไม่มีพฤติการข่มขู่แต่หากศาลจะหยิบกยกเรื่องที่นางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่ที่ทำเรื่องขอคัดค้านประกันตัวก็พร้อมที่จะเบิกพยานขึ้นไต่สวนคือป้าแตนและยูทูบเบอร์อย่างน้อย3ปากในประเด็นที่ชี้ให้ศาลเห็นว่าลุงพลไม่เคยมีพฤติการหลบหนีและมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งและในวันนี้ก็ได้เตรียมหลักทรัพย์มาด้วยคือโฉนดที่ดิน2แปลงมูลค่ากว่า 1.7 ล้านบาทซึ่งเป็นหลักทรัพย์ที่แฟนคลับยินดีช่วยเหลือลุงพลนอกจากนี้ยังได้เตรียมเงินสดไว้อีก 500,000 บาทซึ่งก็เป็นเงินที่รวบรวมกันมาจากแฟนคลับซึ่งสุดท้ายถ้าศาลท่านมีดุลยภาพจะให้ลุงพลใส่กำไล EM ตัวลุงพลก็ยินดีเพียงแต่ขอให้ได้อิสรภาพเพื่อไปต่อสู้คดีข้างนอกส่วนประเด็นที่บอกว่าการให้สัมภาษณ์ของทนายตั้มที่ผ่านมาคล้ายกับเข้าไปยุ่งเหยิงเกี่ยวกับพยานหลักฐานทนายตั้มบอกว่าตนจะไปยุ่งเหยิงอะไรได้เพราะหลักฐานเป็นวิทยาศาสตร์และตำรวจก็ออกมาให้สัมภาษณ์ทำให้ประชาชนสับสนซึ่งตำรวจออกมาพูดเรื่อง DNA ซึ่งตอนแรกพูดคล้ายกับว่าเป็น DNA ของลุงพลพอตนแย้งไปก็บอกใหม่ว่าเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับลุงพลซึ่งตนเดาให้เลยก็ได้ว่าเป็นป้าแตนต้นขอถามกลับไปว่าเอาอะไรมายืนยันว่าเป็นป้าแตนเพราะตรวจ DNA มันไม่มีรากผมซึ่งทางตำรวจต้องตอบตรงนี้ให้ได้อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปเรื่องอื่นนักข่าวถามต่อว่าถ้าวันนี้ได้ประกันตัวจะมีขั้นตอนอย่างไรต่อไปทนายตั้มกล่าวว่าก็ไม่มีอะไรคงแยกย้ายกันกลับบ้านแต่ถ้าสุดท้ายไม่ได้ประกันตัวก็ต้องทำเรื่องอุทธรณ์แต่ในวันนี้คาดว่าจะใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานหากอุทธรณ์ไปแล้วผลอุทธรณ์คงจะยังไม่ออกวันนี้นั่นหมายความว่าลุงพลก็จะต้องอยู่ในนั้นก่อนขณะที่ด้านนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่กล่าวว่าถ้าลุงพลได้ประกันตัวออกมาก็น่าจะใช้เวลานานกว่าจะร่วมสังคมกันได้ปล่อยให้เป็นไปตามเวลามั่นใจทุกอย่างที่ตำรวจทำส่วนการที่ตนยื่นขอคัดค้านประกันตัวลุงพลไปก็ขอให้ศาลท่านเมตตานักข่าวถามถึงเรื่องที่ลุงพลการร้องเพลงในห้องขังสภ.กกตูมเมื่อคืนที่ผ่านมาแม่น้องชมพู่บอกเพียงว่าไม่ขอพูดอะไรให้สังคมพิจารณาช่วยกันถ้าไม่พิจารณากลัวว่าจะเป็นการใส่ร้าย